คุณดุสิการ ความรักที่ผ่านมาผิดหวังตลอด ผิดหวังตลอด ถ้าจะปล่อยวางไม่อยากมีรักอีกได้ไหมคะ ก็ถ้าเข็ดก็ได้เนาะ คุณดุสิการเข็ดไหมล่ะคะ ถ้าเข็ดก็มีสเปซไว้หน่อย คือเว้นวรรคหน่อย ถ้ามันหายใจแล้วมันรู้สึกมันเหนื่อยกับความรักก็ ก็วิเวกได้นะคะ วิเวกก็คือเอาจิตของเราสงัดจากความรักสัก สองสามจังหวะของชีวิต อาจจะให้เวลากับการกลับมาตั้งคำถามตัวเองว่าหนึ่ง รักตัวเองเป็นหรือยังสองพึ่งตัวเองได้หรือยังสามถ้าพึ่งตัวเองได้ให้คนอื่นเป็นก็ค่อยกลับไป รักอีกทีหนึ่งก็ได้ คนที่มีความรักต้องไม่ใช่แสวงหาผลประโยชน์กับคนที่เรารัก แต่ต้องพึ่งตัวเองได้ รักตัวเองเป็น แล้วก็ฉุดช่วยคนอื่นได้ ฉุดช่วยคนที่เรารักได้ค่ะ